กับสวัสดีพี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสุมองสุบอนวันนี้เขามาซื้อปิ้งหัวหมูพี่น้องก็มาเจอคนที่โด่งดังในคลิปกับว่าแม่นพี่น้องดังในเฟซพี่น้องว่าสิเป็นไผก็มาลุ้นมาส้มเบิ่งพี่น้องตอนก็อยู่บ้านเดือพี่น้องผู้ฮู้เพิ่นมาหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่าน ที่มันติดตามหับส้มพี่น้องซื้อปิ้งหมูพี่น้องเอ้ยซื้อปิ้งหมู
ให้มีกันน้อยเนาะ
ก็มาพอเพิ่นพี่น้องบ่ทันฮู้บ่ได้ขอถ่ายเพิ่นซ้ำดอกพี่น้องเอ้ย
ก็บอกพ่อลูกหมด
ก็เดี๋ยวสิไปเว้านำเพิ่นพี่น้องว่าเพิ่นสิให้ถ่ายบ่ฮะมันนี่ก็ฮอดพ่อบ่าวอากอยพี่น้องเพิ่นมากินข้าวกับกับแฟนนำพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นนะ
มาครั้งแรกได้นี่
เพิ่นมาครั้งแรกหากะสิมานี่บ่สิโดยโดยโดยโอ้
เป็น เอฟ ซี แล้วบ่
มากินข้าวพี่น้องโดยครับขอบใจโดยขอบใจเท่าใดใจสิบห้าบ่
แม่
วิ่งมูเราสุก
โอ้ก็ตื่นเต้นพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับเพิ่นกับกับแฟนเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็สีหน้าสิเป็นน้องชายเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาฮอดบ้านเดือทางเส้นทางเลขสิบพี่น้องเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
ลูกซอสมาสั่น
สัตว์ขมิ้น
โอ้ก็ดีใจหลายพี่น้องมาพ้อเพิ่นเห็นแต่เพิ่นดังในในเฟซและก็ในช่อง
ส่งได้เนี่ย
ช่องได้เนี่ย
ช่องช่องบ่าวเบน
บาเบน
โดย
บาเบนชาแนลบ่
เบนละลายแหละ
ฮะ
เอ้า
เพิ่นว่าเบนซิเนี่ยพี่น้องแต่แรกก็อยากตั้งคือชื่อเพิ่นเว้าเลยพี่น้องแต่ว่าคือสิยาวเกินพี่น้องก็เลยเอาแต่บ่าวเบนนั่นละพี่น้องโอ้ก็ดีใจแฮงพี่น้องมาพบพ่อเพิ่นมาเยี่ยมยามฮอดบ้านแม่น้องแว็กพี่น้องเอ้ยอันใดก่อนอ้าย
จังหมื่นคนติดตามแหละ
โอ้บ่ทันฮอดหมื่นฮะก็ได้ สามพัน ปลาย
โอ้โอ้หลายเติมแล้วเนาะ
ดีกว่าร้านหนึ่งได้
หลายกว่าเขาอีก
เลยฮะก็
เรื่องร่างกาย
ฮะก็เปิดได้ประมาณห้าเดือนปลายเลย
ร่าง อือ
ได้หาเดือนปลาย
ผ่านมาแล้วบ่
ผ่านแล้วแต่ว่าวิวก็บ่ทันดีปานใดเพราะว่าช่วงนี้บ่ทันได้ไปถ่ายทางใดมีแต่เฮ็ดน้ำสวนมันเลยบ่ได้มีเวลาไปถ่าย
วิถีชีวิต
อ้ายแฟน โดยเฮ็ดแบบปลูกมันไปซั่นแหละ
โอ้นี่มันมียูทูบเบอร์ได้
นี่
โอ
แม่นเห็นไหม
มีคนอยากเป็นหลายเลยยูทูบเบอร์แต่
้ โดย
ส่วนหลายช่องบ่อยากผ่าน คนติดตาม
ช่องไอายผ่านหรือเปล่า
ผ่าน
ช่องได้ผ่าน
สามพันคน
โดย
บ้านนั้นเดือนมีหลายคนอยู่บ่
บ่บ่มีมีแต่ข้อยผู้เดียวแหละขึ้นมา
โอ้
ข้อยก็อยู่น้ำมุงแต่ว่ามาเป็นเคยอยู่นี่
คนเดือน
อยู่น้ำมุงเมืองไชยภูทองซ่องอันเมืองมันบ้านนั้นที่ซ่องเขาบ่าวบอยนี่บ่าวบอยแล้วก็เจอำมาลาม
บ่อยู่ในไสเมืองหยังก็
โดย เมืองเมืองเมืองไชยภูทองแล้วก็เมืองสองคอน
โอ้
เจอำมาลาเพิ่นจะอยู่เมืองสองคอนแต่ว่าบ่าวบอยเพิ่นจะอยู่เมืองไชยภูทอง
เห็นแล้วเห็น
ก็ได้บ่ฮู้
โดยโดย
เห็นผ่านๆได้แต่บ่ได้จำเบิ่งเบิ่งคัก
โดยโดย เออ
เห็นอยู่ว่าบายบาบอยบาบอยบาฟังลาวหั่นล่ะบ่บอย
แม่นบ่าวฝั่งลาวบ่าวฝั่งซ้าย
ของอยู่ แต่บ่ฮู้เล่าแต่เห็นคลิปเล่า
โดยโดย
บ่เคยไปหากัน
โอ้ยบ่ได้
เป็นอะไร
พากันมาแต่ไปไปเที่ยวบ่
มา
โอ้
ไปบุญ
บุญ
โอ้ไป ไปวัดใจวัดทัดโพนบ่
วัดแก้งแห่
โอ้วัดแข่งแหดพี่น้อง
วัดป่า
วัดป่า
โดยโดย
สบายดีเพิ่งอากอย อยู่ใจเห็นกล่องแล้วเพิ่งใจเป็น
<laughs> เอากอย โดยโดยโดยโอ้ยเนาะอันนี้ก็ตื่นเต้นพี่น้องเห็นเพิ่นเป็นครั้งแรกพี่น้องเอ้ยก็ทำโตที่บ่ถือก็ถ่ายก็บ่ได้
ลืมสบายดี มาแต่ว่านะ มาแต่กินข้าว
โดยโดย
เราก็มาสืบปิงงูแล้วเราเห็นว่ะ
โดย
เฮ้ยเหรอ
อันว่าสิกายออกหน้ากำลังสิออกไปปลูกมันก็เลยขี่รถกายไปเอาไป ก็เลยแวะมาจากมาถ่ายแน่แล้วก็จากมาซื้อปิ้งหมูนำเพิ่นแหน่
จะหน่อยก็แซนซับแล้วบ่เนี่ย
<laughs>
แป๊บเดียว
โดย โอ้ย อ้ายอยู่เมืองแล้วก็อ้ายนะอยู่เมืองแล้วก็
เมืองพระลานไส้
โอ้เมืองพะลาน
ติดกับดงเห็น
โดย
กับเมืองอาทองทอง
อาจจะบังทอง ดงเห็นเขาคู่แล้ว
โอ้
มีตัวผิด เมืองพาราไซกับพารานเนาะ
โดยโดยโดย
เมืองพระลานเลย
เมืองพะลานพี่น้องบ้านเพิ่น ก็ผ่านไปอยู่ทางนั้นแต่ว่าบ่ทันได้ มันบ่ทันได้ไปไกลอันอยู่แต่ในบ้านซะก่อน ขับไปไปมา
ที่ตลอดแถวบ้านเนาะ
โดย ยังบ่ทันออกไปทางใด
เอาลงมือละเดือนละคลิปเดือนละคลิปบ่
มือสองคลิปสามคลิปนี่แหละ
แม่นบ่
โดยแต่ว่ามัน
มันก็ขึ้นนี่บ่รายได้ฮะ
เดี๋ยว
ก็
เอาลงแบบนั้น
บางคลิปก็ได้มือสองพันบางคลิปก็มือละ ร้อยสองร้อยห้าร้อยประมาณนี้ บ่ทัน
เอ็กเซนไทย
แม่น
แม่นบ่
เห็นข้อยเบิ่งเป็นประจำอยู่
เบิ่งวะ
โดย
คลิปล่าสุดนี่ก็เบิ่งวะ
เบิ่งอยู่แต่ว่า
สุดเป็นอะไร
คันออกหน้าน่ะมันมันบ่ค่อยมีเน็ตน่ะนะก็เลยเฮ็ดแต่น้ำสวนมันก็เลยบ่มีเวลาเข้ามามาสากแบตเลยบัดมื้อลางเทื่อก็ออกไปนอนเบิ่งอยู่ทุ่ง
คลิปได้เบิ่งล่าสุด
อัน
ถามเดี๋ยวกันที่ใครวะ
คลิปตอนอยู่ในรถนั่นแหละตอนมัน
คลิปตอนอยู่รถ ตอนออกหน้า ออกตัว
เห็นมาตอนเราอยู่หรอ
โดย ยังยังบ่ทันบ่ทันเข้าเบิ่งปานใด
ยุ่งมา
แต่ก็เบิ่งเป็นบางคลิปอยู่แต่ว่า มากินข้าว
สื่อซ่อง
โอ้ย แซ่บแล้วเนาะหูหมูทางเลขสิบ แซ่บพี่น้องเอ้ย
ขนาดคนดังยังมากิน
คลิปฟรีไฟ
อืม พ่อผมพี่น้อง
อุดหนุนซอนเด้อเออไพ่หันเออไพ่
สบายดีพี่น้อง สบายดีสบายดีเป็นสุขส่วนตื่นเต้นพี่น้องมาพอกับเบาอาก้อยพี่น้องเอ้ย อยู่เพิ่นมาบ้านพ้นเรือพี่น้องเพิ่นผ่านมาแต่วัดท่าพี่น้องเอ้ย
ต้องเอาอัน
มาเป็นกับมาเอาโทรศัพท์พี่น้องก็พอดีมาพบพ่อเพิ่นพี่น้อง ก็ถือว่าเป็น เป็นบุญที่ว่าได้เจอเนาะพี่น้องเนาะเจอเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็ จำได้หนึ่งก็สิบ่พอดอกพี่น้อง
ซิตี้เฟอร์
ก็เต็ม
นี่
เนี่ยนะ
มากินหูหมูกันนั่งแบกกินข้างทางเลย
ทำมันแม่
เป็นข้างทางอ่ะบัดเมื่อเมื่อกลับเมื่อทางเก่าวนผู้บ่โอ้
มาหันแล้วก็มาส่ง อันนี้ ว่าสิพาเมื่อเฮือนเลยเราบ่เมื่อ
ผมแฟนเพิ่นยาวๆพี่น้องผมแฟนมันก็ดิยาวขึ้นในคลิปมันเลยพี่น้องเห็นแต่ในคลิป
เห็นแต่ใน
ผมยาว
แมทไป
เป็นสาว
แรกแล้ว โอ้โห
เอาเพิ่นก็ลองเพลงมือ
มึงกูบักนั่น
อืมอันนั้นแม่น
อืมเพิ่นขี่รถอันนั้นเป็นรถเพิ่นพี่น้องรถคู่ใจของเพิ่น <laughs>
สู้ๆ
โดยโดยโดย
ผ่านแล้วล่ะ
เออจังได๋ก็หมื่น
จะได้ก็หมื่นคน
หมื่นแล้วก็แสน
อ่า
หมื่นแล้วก็แสน
ขอให้สมพรปาก
ขยันแล้วเขาติสีติดตามนะเฮ็ด ยูทูบ
แม่ซื้อน้ำแข็งกับ
โดย
เอาล่ะ
เงินแม่ออกก้อน
ก็ เฮ็ด
อยากขนมมานี่
เฮ็ดสวนแล้วก็บ่ได้ไปถ่ายไสช่วงนี้
เฮ้ย
พี่น้องเอ้ย ก็เมาแต่ตัดลำมันแหน่แล้วก็ปลูกมันกลางเว็น กลางเว็นบัดตัดกลางคืนบัดปลูก ก็ใช้ชีวิตแบบ อยากหารายได้ หลายทางพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ ได้มาเจอบ่าวคอยพี่น้องก็ดีใจตื่นเต้นในชีวิตเห็นแต่เพิ่นใน YouTube แล้วก็ในเฟซ
ใน YouTube อยู่ปักเซ่กูได้ตอน
แต่เพิ่นดัง โดย
อยู่ปักเซ่ก็เลย มาเฮ็ดบุญก็เลยแวะมานี่
เห็นอันเห็นคลิปนะคอยพูดแต่ในคลิปในเฟซตะกี้เลื่อนแต่
ตลกแต่เก่า
แม่นเพิ่นนี่ตลก
เดี๋ยวนี้เศร้าถ่ายตลกเลย
เลขหกไปเลขเก้าเลขเก้าไปเป็นเลขหก เบิ่งไงว้าว มักเบิ่ง อ๋อ
ขายเขาช่อง
เพิ่นบ่เพิ่นบ่เฮ็ด
ตู้บ่ได้มาเด้
หยอกขนม หยอกกินขนม
ว่าแม่ตู้บ่ได้มา
ท้ายเดือนเดือนต้นเดือน
อันนั้นมาคิดจะ
อันนั้นเห็นแหละฮะก็เห็นสอง
โดย
เพิ่นเห็นคลิปเดียวพุ่นอ่ะ คลิปเปียงก็ คลิปกับต้นไอ้กันดม
โดย
คลิปคลิปจะได้
โอ้ยแฟนผมเพิ่นยาวยาวพี่น้องเห็นตัวจริงก็ยาวอีหลีเด้พี่น้อง เห็นแต่ในคลิป ใน YouTube ของเพิ่นพี่น้อง แมทแมทซาวเพิ่นว่าแม่
แม่ตา
โอ้ย บ่าวก้อยเพิ่นมากับพี่น้องเพิ่นผสมเพิ่นก็เป็นคนโด่งดังพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ขี้คุยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ถามทุกเรื่องพี่น้อง
แต่เก่า แต่เก่าเห็นเกมเล่นเกมโซ่เด็ก
เพิ่นบ่ได้ขี้คุยได้พี่น้องเอ้ย <coughs> อันนี้เป็นน้องบ่คือหลาน
ๆน้องอลิสอลิตา
โอ้น้องอลิส น้องสาวอลิสพี่น้อง เนาะพี่น้อง มาทำบุญเพิ่นว่า เป็นเส้นทางเลขสิบพี่น้องเพิ่นผ่านไปผ่านมามาแต่ทำบุญมากินแหวกินข้าวปิ้งหัวหมูในบ้านโพนเดือพี่น้อง โอ้มาไกล โดย ก้อยเพิ่น ก็ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็
คลิปตะอิดแล้ว
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นก็ถามอยู่พี่น้องถามกันว่าเท่านั้นเท่านี้ก็เพิ่นก็ถามมาก็ดีใจพี่น้องดีใจแฮงบ่เป็นก็สิบ่ซับๆซุนๆก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
อยู่สองยาเย่พูดคลิปตลก ตอนยิ่งกันหาจะเห็นอยู่ จักเด้เขียนเข้าไป
กินนมมา อันนั้นเป็นแฟนเพิ่นพี่น้อง
เบงเบง
สาวลีดา
เอียงฉะ บึงบึง ลิตาอยู่อากินขนม
ลิ สาวลิตา
เอ้า เอาเบิดอ่ะ
เอออัน อัน อันบ่าวน่ะเพิ่นเป็นหมู่กับเป็นหมู่เป็นเป็นหมู่กับนางแมทบ่
ไม่ได้แฟนเพิ่น
โอ้ อันนี้เป็นแฟนนางแมทบ่ โอ้ แฟนนางแมทพี่น้องหาก็สิรู้จักเพราะว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง
คลิปแต่โดน จะปี
อันบ่าวเพิ่นก็ คนนั้นผู้หญิงผู้หญิง
ปีสองพัน
อันนั้นสาวแมทนะพี่น้องผู้ใส่เสื้อสีอัน
สองพัน
อันนั้นน่ะเป็นสาวแมทพี่น้องคนในบ้านเดือเลยพี่น้องอันนี้เป็นแฟนของเพิ่นพี่น้องมากับบ่าวทีมงานบ่าวก้อยพี่น้องเอ้ย
เร็วมีเงินได้เด้อ ผมไม่ได้มีได้ บ่ได้ได้เด้อ
อ่าใช่ว่าจะว่าอย่างยังกินเลิก
เออกินแล้วก็จกเงินเจ้าก่อนแล้วค่อยสิ ใส่นี่ตำลัง
เออพี่น้อง
โอนน้ำลัง
โอนโอน
เดี๋ยวโอนมา
เดี๋ยวโอน
เตียงแฟนนี่นะอ่ะมาฮอดนี่ก็ขอบคุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่เบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านเด้อพี่น้อง ถ้าพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องกับสวัสดีทุกๆท่านสบายดี